หิวข้าวจังเลยวันนี้มีกับข้าวอะไรกินบ้างคะคุณยาย
นั่นไงคุณยายกำลังผัดกับข้าวอยู่พี่ฝน
จริงด้วยคุณยายคะคุณยายวันนี้มีเมนูอาหารอะไรอร่อยอร่อยให้กับพวกเรากินเหรอคะ
วันนี้มีซุปผักอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
ซุปผักอย่างนั้นเหรอคะ
ซุปผักล้วนนะจ๊ะ
ซุปผักล้วนด้วย แต่วันนี้พี่ฝนไม่อยากกินซุปผักอย่างเดียวนี่นาอยากกินไก่ทอดด้วยนะคะคุณยาย
ผักล้วนจริงๆด้วยพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมซุปผักมีกลิ่นแปลกๆแฮะ
ไม่เหมือนกับที่คุณยายเคยทำนะหรือว่าจะเป็นตัวปลอม
คุณยายตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยกลิ่นแปลกๆอ่ะ
ปกติแล้วซุปผักจะมีกลิ่นหอมน่าอร่อยมากสงสัยน่าจะไม่ใช่คุณยายตัวจริงแล้วที่สำคัญประตูทุกบานปิดหมดเลย
ไม่ใช่แค่ประตูนะพี่ฝนหน้าต่างก็เปิดไม่ได้ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่
ข้างบนนั่นเพื่อนฉันรออยู่นะลองถามเขาดูดีไหม
เพื่อนนายอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงคุณหนูนั่นน่ะ
คุณหนูเป็นเพื่อนนายเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วคุณหนูเป็นเพื่อนฉัน
เดี๋ยวก่อนนะที่นี่ทำไมรู้สึกแปลกๆชะมัดเลยคุณยายก็เปลี่ยนไปด้วย
เขาบอกว่ามีทางออกอยู่ตรงนี้ด้วยพี่ฝน
ทางออกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ทางออกไปข้างนอกอยู่ทางนี้
จี๊ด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 
เขาบอกว่าออกไปได้เลยนะ
ออกไปได้เลยนะอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนอย่าปิดประตูพี่เอกจะออก
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมวันนี้คุณยายเปลี่ยนไปปกติแล้วคุณยายจะมีผักผลไม้ให้กับพวกเราแล้วก็มีไก่ทอดด้วยนี่นา
พี่เอกว่าคุณยายอยู่ข้างนอกบ้านนะคุณยายที่อยู่ในบ้านน่าจะไม่ใช่ตัวจริงแล้วล่ะ
ฮะจริงเหรอ
นั่นไงคุณยายกำลังเก็บผักอยู่
จริงด้วยหรือว่าคุณยายที่อยู่ในบ้านน่าจะเป็นตัวปลอมหรือเปล่า
ไม่ใช่น่าจะละตัวปลอมแน่นอน
ตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วจากประสบการณ์การหลบหนีของพี่เอก
จริงด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้การแล้ว
หนีกันดีกว่า
ใช่เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่แล้วในนี้มีท่อระบายอากาศเออแย่แล้ว
ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ตก
นี่เราอยู่ที่ไหนกันแน่ทำไมแผ่นดินไหวอ่ะ
แผ่นดินไม่ได้ไหวแต่ว่าพี่ฝนหล่นลงมา
พี่ฝนหล่นลงมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่หล่นลงมารีบไปกันเถอะพี่ฝน
เหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเป็นข้างใต้บ้านเรานะ
ใต้บ้านเรามีที่แบบนี้ด้วยเหรอ
แล้วมีลาวาได้ไงกันน่ะ
ฉันว่าลงมาอยู่ใต้พื้นโลกแล้วนะเนี่ย
ใต้พื้นโลกอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แต่ว่าบ้านเราลงมาลึกขนาดนี้ได้ไงอ่ะ
จริงด้วยที่นี่น่าจะไม่ใช่บ้านเราแบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเรารีบหนีออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
จากประสบการณ์การหลบหนีพี่เอกคิดว่านี่น่าจะเป็นต่างมิติมากกว่า
เดี๋ยวก่อนต่างมิติเลยเหรอ
ใช่ต่างมิติเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหน้านั้นมีกล่องอะไรบางอย่างเราน่าจะผ่านไปได้
ระวังด้วยท่อนไม้หัก
แผ่นไม้กระดานหักลงไป
แล้วก็กลับมาอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนนะ มีบันไดที่เราสามารถปีนขึ้นไปได้ฝั่งนี้มีไม้กระดานหักอยู่
กระโดดระวังด้วยพี่ฝน
นี่ไงทางนี้เจอเส้นทางหลบหนีแล้วล่ะ
ไปก่อนเลยเมื่อกี้ไม้กระดานหักพี่เอกตก
ไม้กระดานหักอย่างนั้นเหรอ
ใช่ตกไม่เป็นไร
มาเร็วเข้า
มาแล้ว
ทางนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะต้องลงไปนะ
ข้างหน้านี้มีประตูนะเปิดได้หรือเปล่า
ประตูเปิดได้ เดี๋ยวก่อน นี่คือห้องน้ำนี่นะ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ลื่น
ลื่นอย่างนั้นเหรอ
เดินแล้วก็ลื่นล้มอีกแล้ว
คุณเป็ดทำไมเขาวิ่งได้นะพวกเรา
เดี๋ยวก่อนนะ
กาบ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 
คุณเป็ดกำลังนำทางพวกเราอยู่พี่เอกรีบวิ่งไปเร็วเข้า
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนจะลื่น
พี่ฝนคุณเป็ดช่วยเปิดทางให้พวกเราเนี่ย
คุณเป็ดช่วยเปิดทางให้พวกเราหนีออกไปจากที่นี่อย่างนั้นเหรอ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มีแสงเลเซอร์ขวางทางพวกเราอยู่แฮะ
ตรงนี้มีแผ่นวงจรแล้วก็ปุ่มกดนะ
มีปุ่มกดจริงด้วยเลเซอร์หายไป
งั้นเราก็ปิดสวิตช์เลเซอร์ได้นะสิ
สำเร็จแล้วล่ะเราสามารถออกไปจากที่นี่ได้แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมอยู่ดีๆไฟดับเฉย
เพจคิดว่าฉากนี้เราต้องวิ่งแล้ว
จะต้องวิ่งหนีเหรอ
ต้องวิ่งแล้วพี่ฝน
วิ่งหนีอะไรอ่ะ
อะไรมาข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแย่แล้วคุณยายวิ่งไล่ตามเรามา
จะหนีไปไหนกันจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณยายก็ตามเรามาไม่ได้แล้วแฮะ
เขาตามมาไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ที่แคบลงกว่าเดิม
แล้วนี่กำแพงอะไรนะพวกเรา
ไปต่อไม่ได้แล้วทำไงกันดี
เราอาจจะต้อง แก้ไขสถานการณ์โดยการหา หาที่เปิดประตู
ที่เปิดปลั๊กประตูนี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว แผงวงจรแล้วก็มีสวิตช์กดด้วย
พอกดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ตูม
โอ้โห
กำแพงพัง
กำแพงระเบิดเลยเหรอเนี่ย
ใช่แบบนี้เราจะต้องรีบไปแล้วล่ะ
รีบไปดีกว่าพี่ฝนว่าแต่ว่าเขามีเหรียญทองให้เก็บเต็มไปหมดเลยนี่คืออะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า
นี่อะไรอ่ะพี่ฝน
แย่แล้วตอนนี้เราจะต้องขับรถแข่ง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณยายไปไหนอ่ะ
คุณยายไม่หักพวงมาลัยไปทางขวาล่ะครับ
หรือว่าเมื่อกี้น่าจะเป็น หุ่นยนต์หรือเปล่า
คุณยายเราเนี่ยนะเป็นหุ่นยนต์
พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นคุณยายหุ่นยนต์ตัวปลอมอย่างแน่นอนเลย
พี่ฝนรีบขับไปเร็วๆหน่อยพี่เอกกำลังตามไป
ตอนนี้กำลังหาเส้นทางแถวนี้ไม่เคยมามาก่อนเลยนะ
จริงด้วยเราไม่เคยมาที่แบบนี้มาก่อนเลย
แล้วนี่คือถนนอะไรอ่ะ
ทำไมมีถนนอยู่ใต้พื้นบ้าน
แปลกชะมัดเลยไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบออกไปด้านหน้านั้นพี่ฝนคิดว่าน่าจะเจอทางออกแล้วล่ะ
ตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ในทางออกนะเพราะว่าพี่เอกมองเห็นท้องฟ้าแล้วก็ก้อนเมฆด้วย
นั่นไงเจอแล้วแต่เดี๋ยวก่อนแย่แล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่ฝน
รถพัง
ทำไมรถพังงั้นน่ะ
<laughs> โอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบไปดีนะกระโดดออกมาทัน
เขามีป้ายห้ามอะไรอยู่ไม่รู้อ้าว
ไปไหนแล้วนะ
หล่น
เขาบอกว่าห้ามมองลงไปข้างล่าง
ยังไม่ทันมองลงไปเลย
ข้างล่างมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี่ตกใจไม่ทันเลยหล่นลงมาเฉย
เราตกลงมาแต่ว่าตรงนี้คือห้องอะไรบางอย่าง
น่าจะเป็นชั้นใต้ดินหรือเปล่า
เข้ามาได้พี่ฝนเข้ามาได้
ระวังให้ดีนะ
นี่อะไรอ่ะ
มีแบตเตอรี่ด้วย
มีแบตเตอรี่ที่ช็อตอยู่ระวังด้วยนะ
มีกับดักน้ำแหลมคม
แล้วก็ฝั่งนี้เดินระมัดระวังตัวด้วยพี่ฝน
ระวังให้ดีนะระวังจะหล่นนะ
ระวังแบตเตอรี่ด้วยมีไฟฟ้าช็อตอยู่ต้องระวัง
เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่า แถวนี้น่าจะเป็นโรงงานอะไรหรือเปล่า
โรงงานงั้นเหรอ
ใช่ โรงงานผลิตหุ่นยนต์หรือเปล่า
จะมีที่แบบนั้นอยู่ใต้บ้านเราจริงเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมแถวนี้มีกับดักอย่างเยอะ
นั่น
นี่คืออะไรอ่ะ
วาล์วมีวาล์วปิดอยู่ตรงนี้ด้วย
หรือว่า เราจะต้องปิดวาล์วอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเราปิดวาล์วแล้วไฟที่รั่วออกมาก็จะปิดไปด้วยเหรอ
จริงด้วย ไฟที่รั่วออกมาเขาหายไปตอนที่เราปิดวาล์วนะ
ถ้าอย่างนั้นนี่คือวาล์วแก๊สไม่ใช่วาล์วน้ำนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องปิดให้เรียบร้อยก่อนแล้วล่ะ
ตรงนี้มีอีกหนึ่งวาล์วพี่ฝน
ตอนนี้ปิดครบสามอันแล้วสำเร็จ
เดี๋ยวพี่เอกลองเดินไปดูก่อน
เป็นไงมั่งอะ
ไฟหายไปแล้วจริงๆด้วย
ไฟที่ออกมาเมื่อกี้นี้หายไปหมดแล้วเหรอ
แปลกมากเลยเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเราสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน
ดีนะประสบการณ์การหลบหนีของพวกเราเยอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะนี่แถวนี้มีช่องระบายอากาศอีกแฮะ
นั่นไม่ใช่ช่องระบายอากาศนะพี่ฝนต้องตรงนี้ต่างหาก
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่คือช่องระบายอากาศเราสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า
ผ่านไปได้นะนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยแฮะ
นี่คือกับดักพี่ฝน
โอ้โหกับดักอย่างเยอะเลย
ไม่น่าเชื่อว่าในบ้านเราจะมีกับดักเยอะขนาดนี้
จริงด้วยทำไมกับดักเยอะแยะขนาดนี้ มีน้ำท่วมอีกต่างหาก
พี่ฝนต้องกระโดดมาบนแผ่นสีเหลืองนะ
ผ่านแล้วตอนนี้ ข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราน่าจะต้องกระโดดขึ้นไปชั้นบนน่ะ
หรือว่าที่นี่น่าจะเป็นโกดังเก็บของหรือเปล่า
โกดังเก็บของที่อยู่ใต้ของบ้านเราเนี่ยนะ
ระวังให้ดีนะข้างหน้าอาจจะเจอกับดักอีกก็ได้
นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
แย่แล้วตูม
ไม่แย่หรอกพี่ฝนเราผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
ใช่ต้องไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย
กำแพงพังหมดเลย
เดี๋ยวก่อนข้างบนนั่นมีรูปคุณแมวอยู่ด้วยนี่นะ
คุณแมวอย่างนั้นเหรอ
แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ
แย่แล้วฉันเจอกับดัก
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เจอกับดักก้อนหินกลิ้งลงมา
มีทางให้หลบอยู่นะตรงที่เป็นไหมพรมก้อนๆน่ะ
ไหมพรมอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงไหมพรมเป็นก้อนกลมๆอ่ะ
จริงด้วยเราสามารถหลบได้
นั่นก้อนหินหรือว่าไหมพรมที่กลิ้งลงมาเนี่ย
น่าจะเป็นก้อนหินมากกว่าเพราะว่ามีความหนักมากเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราจะผ่านที่นี่ไปได้หรือเปล่าเนี่ย
มีบันไดให้ปีนขึ้นไปด้วย
ต้องการกำลังใจจังเลย
นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ มีลูกศรนำทาง
มีพัดลมที่มองไม่เห็นว่าพัดหรือเปล่า
นี่ไงพัดลมด้านบนมีเลเซอร์ขวางทางอยู่
เข้าใจแล้วเขาเป็นพัดลมที่แรงมากๆพี่ฝน
พัดลมแรงมากพัดพวกเราออกไปจากที่นี่เขาจะพาเราไปไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันข้างบนมีที่พักด้วย
ผ่านเดี๋ยวก่อนนั่นรูปคุณยายนี่นะ
แล้วทำไม เราถึงกลับมาขึ้นด้านบนได้ล่ะเนี่ย
นี่บ้านของพวกเราหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือช้อนพี่ฝนจำได้แล้วนี่คือซุปผักนี่นะ
ซุปผักหม้อนั้นอย่างนั้นเหรอ
หรือว่าพวกเราตัวจะเล็กลงไปอ่ะ
เราเข้ามาอยู่ในซุปผักเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็น่าจะใช่นี่
นี่แครอท
ใช่แครอทยักษ์
เอ๊ะ
หายไปไหนแล้วนี่
พอโดนแครอทแล้วเพกต้องกลับมาใหม่
หรือว่าแครอทนี้จะเป็นกับดักหรือเปล่า
ใช่แล้วพี่ฝนถึงหน้าตาจะเป็นแครอทแต่จริงๆแล้วคือกับดัก
จริงด้วยนี่ไงแครอทกับดักแสดงว่านี่ไม่ใช่แครอทของจริง
เราจะต้องกระโดดไปตรงนี้ตรงปลาย
นี่มาแล้วมาแล้วผ่าน กระโดดผ่านอย่างแน่นอน
เดี๋ยวรอเพกด้วยเพกกระโดดไม่ผ่าน
แต่ความจริงแล้วนะแครอทกินดีมีประโยชน์แต่แครอทในเกมนี้ดูท่าทางน่าจะกินไม่ได้
ก็ไม่ใช่แครอทของจริงสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านั้น มีกับดักอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศ
จริงด้วยมะเขือเทศนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมะเขือเทศจม
มะเขือเทศจมลงไปในซุปแล้ว
ใช่มะเขือเทศจมลงไปในซุปเราจะต้องกระโดดข้ามไป
รอด้วยพี่ฝน
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะนำทาง
จมอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
มาแล้วมาแล้ว
ดูเหมือนกับว่าด้านนอกนี้น่าจะเป็นสนามสวนหลังบ้านเรานะ
ก็ใช่นะคุณยายไปแล้วเหรอ
คุณยายอย่างนั้นเหรอ
ไม่อยู่ที่เดิมแล้วอ่ะ
ไม่อยู่ที่เดิมจริงๆด้วยแต่ว่าคุณยายของเราเขาจะหายไปไหนอ่ะ
เขาไม่น่าจะหายไปหรอก
แย่แล้วแย่แล้วตกใจหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้คุณยายหรือเปล่า
พี่เอกไม่เห็นเจอใครเลย
พี่ฝนเจอเหมือนกับว่าจะเป็นคุณยายนะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
เราจะต้องว่ายน้ำไปเหรอเนี่ย
ว่ายน้ำที่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราว่ายน้ำไปอ่ะ
ข้างนอกนั้นเขาบอกว่า ท้องฟ้าปลอม
เดี๋ยวก่อนนะว่ายทำไมเรามีเรือ
เดี๋ยวก่อนนี่เราจะต้องขับเรือหนีออกไปจากที่นี่อย่างนั้นเหรอ
แค่ขับข้ามฟากมาทางนี้พี่ฝน
นี่ไงผ่านแล้ว
ระวังด้วยนะ
เมื่อกี้นี้เสียงดังตุ้มเหรอ
แล้วก็ตรงนี้เป็นทางให้เราต้องกลิ้งลงไปอย่างนั้นเหรอ
สไลเดอร์เหรอ
เขามีอุปกรณ์ให้เราด้วย
เราอยู่ในลูกบอลนี่นะ
แบบนี้เราก็ไม่เป็นอะไรหรอก
โอ้โหข้ามฝั่งมาไกลจะมัดเลย
ทางนี้มีบันไดให้ปีนขึ้นด้วยนะพี่ฝนนะ
บันไดเหรอ
อืม ปีนได้เลย
แปลกจะมัดเลยบันไดอันนี้เขาจะพาเราไปที่ไหนกันแน่เนี่ย
น่าจะไปเจอกับประตูทางออก
นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ลองกดหน่อย
โอ้โห ประตูทางออกหายไปเลย
นี่คืออะไร
นี่คือสะพานหล่น
เราอยู่บนตึกสูงๆอ่ะ
สะพานหล่นได้แฮะ
สะพานหล่นได้พี่ฝนต้องระวังด้วยนะ
ใช่สะพานหล่นได้นั่นกับดักหนามแหลมคม
เอาละถึงเวลานับหนึ่งสองสามกระโดดข้ามไป
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านได้แบบสบายสบายคราวนี้
ระวังด้วยนะ
ข้างหน้านั้นคืออะไรนะพวกเรา
มีแท่งเหล็กอยู่ช่วยด้วย
โอ้โหทำไมที่นี่สูงชะมัดเลย
พี่ฝนต้องกระโดดระวังระวังนะ
เดี๋ยวมาใหม่ นี่ไงผ่านแล้ว
เกือบไม่ผ่านแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เรากลับเข้ามาในตึกแล้วนี่นะ
เป็นตึกที่ไม่ใช่บ้านคุณยายแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนใจเย็น
มีตู้อะไรบางอย่างขวางทาง
อย่าอย่าเพิ่งกดตู้เมื่อกี้ตู้เลื่อนมา
โอ้โหนี่ไงมีประตูลับ
เปิดออกไปได้แล้ว
ใช่คราวนี้เราสามารถออกไปได้แล้วล่ะ
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่บนตึกสูงได้ยังไงกันเนี่ย
เราอยู่บนตึกตึกแบบหลายๆชั้นต่อๆกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างบนนั่นแหละ
เขาบอกว่านี่คือบอส
บอสอย่างนั้นเหรอ
และที่สำคัญคุณยายนั่งขับเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
เข้าใจแล้วงั้นหมายความว่านี่คือคุณยายตัวปลอมที่เป็นหุ่นยนต์น่ะ
ฉันมาจัดการพวกเธอแล้วนะจ๊ะ <laughs>
โอ้โห แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีนี่เลยเรามีบั้งไฟไหมพรม
ไหมพรมเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่แล้วคุณยายเขาก็มีนี่เลยซุปผักมาให้กับพวกเรากิน
ฉันมีหมดทุกอย่างบ๊วยดองฉันก็มีนี่แตงกวาดองนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนั่นเมื่อกี้นี้สังเกตเห็นว่านี่เลยมีมะนาวด้วย
เดี๋ยวผักกาดดองก็มี
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องช่วยคุณยายตัวจริงของเราให้ได้เลย
เขาต้องเป็นหุ่นยนต์แน่นอนพี่ฝน
ใช่เป็นหุ่นยนต์เมื่อกี้นี้มะเขือเทศก็มา
พวกเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นหุ่นยนต์น่ะ
เพราะว่าคุณยายตัวจริงของเราใจดีมากเล ย
แย่แล้วเฮลิคอปเตอร์ของฉันตกนี่กระโดดร่มก่อนดีกว่า
นั่นไงเขาหนีไปแล้วพวกเรา
ไว้ฉันจะกลับมาจัดการพวกเธอครั้งต่อไปนะ
สำเร็จแล้วล่ะคราวนี้เราสามารถช่วยคุณยายตัวจริงของเราได้แล้ว
เราจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อน
ออกไปจากที่นี่ก่อนข้างบนนั้นดูเหมือนกับว่าน่าจะมีเฮลิคอปเตอร์อย่างแน่นอนแหละ
พี่เอกเจอเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ
นี่ไงออกไปได้แล้วสำเร็จ
ลงจอดแล้วพี่ฝน
ลงจอดที่ไหนเนี่ย
ลงจอดที่ไหนก็ไม่รู้แต่เจอรถหนึ่งคัน
เจอรถอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไปก่อนนะ
รถคันนี้จะพาเราไปไหนอ่ะ
รถที่หน้าตาคล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นปราสาทอะไรบางอย่าง
ข้างหน้าเป็นปราสาทอย่างนั้นเหรอ
แค่นี้เราก็ผ่านแล้วใช่หรือเปล่า
น่าจะผ่านแล้วนะสำเร็จแล้วเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพี่ฝนออกมาอยู่ข้างนอกบ้านน่ะ
พี่ฝนพี่เอกอยู่นี่
นั่นซุปผักของคุณยายนี่นะ
ใช่ซุปผักของคุณยาย
แต่เดี๋ยวก่อน เราออกมาอยู่ข้างนอกบ้านงั้นหมายความว่าคุณยายตัวจริงของเราน่าจะอยู่ในสวนหลังบ้านอย่างแน่นอนเลย
คุณยายอยู่สวนหลังบ้านตรงไหนอะ
นี่ไงคุณยายคะคุณยายพวกเรากลับมาแล้วค่ะ
ดีใจจังเลยที่ได้กลับมานะ
นี่ไงคุณยายตัวจริงของเราใจดีที่สุดเลย